โอเคครับ วันนี้เราจะมาทำแฮมเบอร์กครับ อ่า
โย่ แฮมเบอร์กแฮมเบอร์กแฮมเบอร์กเบิกเว้ยเบิกเบิกเบิกตังค์
อะไร
อุ้ยทุกคน น่าแดกมาก
ไม่ไหวแล้ว
อ่ะครับ วัตถุดิบครับ วัตถุดิบวันนี้เราทงคัตสึครับทงคัตสึอ่า
ไม่นี่นี่นี่
แล้วก็มีหมู
กูอะ
นี่นะครับ วัตถุดิบของเรานะครับ วันนี้วันนี้ มีคอนเฟกครับ มีคอนเฟกคอนเฟกคอนเฟกนี่ครับคอนเฟก มีพริกไทย อะไรเนี่ย ปาปริก้า ออริกาโน่ทงคัตสึ
ประมาณนี้
นี่ครับ เพิ่มเติมไข่ ทำกันเลย
อ่ะขั้นตอนแรกทำอะไรวะ
นั่นดิ
เปิดสูตรสิอีที่
ครับ
อ่ะเราเราต้องหมักหมูกัน
อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวบูมกูเฮียอย่าไปซูมเยอะ
ทำแบบอะไรน่ะสไตล์ไทยเหรอ
ไทยครับไทยไทยบ้าน อ่า เราใส่พริก เราเราใส่รสดีไปแล้ว
เอ้า แบบตรงเท่าไหร่อะไรไงไม่บอกเขา
ไม่
มันบานมันบานมันบาน
ใจมึงอ่ะ เราใส่พริกไทยไปเลย
อืมเห็นนะเห็นแต่มือคนทำอ่ะไม่เห็นหน้าคนทำเลยเว้ย
ออริกาโน่ไปรีบปรุง
ตายแดกไม่ได้แน่นอน
อืม
ดูทรงว่า
เฮ้ยเยอะจังอ่ะ
หมูมันเยอะอ่ะ หมูมันเยอะอะ
ดูทรงวันเนี้ย ได้กินไข่เจียวแน่นอน
ไม่เจอหมูสับ
เฮ้ยแต่แต่สูตรบ้านเรา
เออ
สูตรบ้านเรา ไม่ใช่บ้านใคร อืมปาปริก้า
ปะปะกี้ เอ้ยมันบังเนี่ยไอ้เหี้ย เอ้ยมันบังเนี่ย
โอ้ยเหี้ยปาปริก้ามึงเยอะจังวะ
หมูมันเยอะ หมูมันเยอะ หมูมันเยอะ
เข้าใจหมูเยอะ
เหมือนคนกินเลย หมูคนกิน
คำอะไรอ้วน
ถามว่าเราใช้ไข่ทำไมนะครับ เราใช้ไข่ให้มัน เวลากินแล้วมันจะดูครีมนะครับ ซึ่งมึงจะไม่ใช้ก็เรื่องของมึง
คืออะไรวะดูคีน คือแบบ
นุ่ม
อ่า
อืมมีคนอธิบายผมแล้ว ขอบคุณมากครับ
ๆคนพูดแม่งเกลียด
ดูคีนสำหรับกูมันคือแบบดีสุขภาพไง
ครีมครับครีมครีม no ครีม
อ๋อดูครีม
มือนี้ไม่คลีนครับ
ล้างมือยังเนี่ย
ล้างแล้วครับล้างแล้วครับ
อ่า
สิ่งสำคัญเลยครับ ต้องล้างมือ
แล้วทำไมยังดำวะเหี้ย ไม่หมายถึงกล้องเออมันกล้องกล้องยังยังดำอยู่วะ
อ๋อ
ยิ้มให้กล้องด้วย
ไม่มีอะไรครับผมทุบน้ำแข็งเฉย
อืม
เราเอาไข่อะไรดี กินไข่ไหม
ๆไข่ไข่ดาว
หึ
คนดูครับ คนดูอยากได้ไข่อะไร
ดูนะฮะ อยากได้ไข่เจียวหรือไข่ดาวครับ ไม่ถามเนี่ยตอบสิ คิดออกละ ไข่ต้ม
เอามึงเห็น
กูไม่ทำให้นะ อีวีแล้วกูเหนื่อย
น้องก็ดูน้องก็ดูประมาณห้ารอบ
กินรองท้องดีกว่าเว้ย
กินหลังท้อง
กินรองท้องดีกว่าวะ
ข้าวบ้านเขาไอ้สัตว์
กว่าจะได้กินอ่ะอีกนานเลย
ไป เจอกันทีสามสิบนาทีข้างหน้า
อ้าว อ๋อเอาไปหมักใช่ปะ
ครับ
รอไปเลย
สามสิบนาที
หมูหมักเสร็จเมื่อไหร่เจอกัน นี่คือแก้วกู
นี่ทำอะไรเนี่ยฮะ
เราจะใส่คอนเฟกเข้าไปในหมูนะครับ จะไม่แล้วก็ลงทอดเลย ไอ้อ้วนตัวร้าย ไปเล่นตรงนู้น เผื่อลุ่งนะเว้ย
หมายถึงทำอาหาร
ไม่
แต่เป็นแต่เป็น แต่เป็น
เฮ้ยถ่ายกูได้ไงเนี่ย
คุยแล้วเมื่อเช้า อะไร
เอาดี
อะไรวะเนี่ย
อะไรไม่มีไรไม่มีไรไม่มีไรโอ้ไม่มีไรไม่มีไร ดูดี
ไปไปครัวเลย
กินอยู่เนี่ย
อ้าวเท่าไหร่
ไปครัวเลยไม่รอเราไม่รอแล้วกูต้องไปล้างมือไอ้เหี้ยไม่ได้แล้ว
ไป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 ทุกคน
ไปคุณนะไปคุณนะมาครับ กุญแจอยู่นู่นแคว
คุย
ไฟเมืองไหนวะ
โอ้สว่าง
กล้องมา
อ้าวอ๋อคือไปทำอบกันเหรอ
ได้ได้ลืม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  ไป ปิดครัวประกอบปิดครัว
อ๋อ
โอเค เราจะต้องปั้นเป็นวงกลมก่อน
อือฮึ
มึงปั้นกู
ล้างมือก่อนนะครับ
อ๋อ โอเค
นี่ครับขั้นตอนการปั้นตบตบตบไปเรื่อยๆแต่ก็อยากทำไหมครับ ตบหมูครับไม่ใช่ตบนะครับ
อ๋อ
ตบหมูดิ เด้ง แปะเข้าไปอย่างนี้เลย
ที่เหลือที่เหลือไปทอด
สิบสองสิบสองชิ้น
มีคนเยี่ยวมีคนเยี่ยว
เอ้ย
ทำอะไรตัวเอง
เยี่ยวครับเยี่ยวเยี่ยวโอ้น่ากลัวน่ากลัว
อ่าโอเคโอเคโอเคเออไม่กลัวละ โดนลวนลามมาเหรอ
หมดเลย
อดอดจุดถึงจุดสุดยอด
อ่า นี่เป็นเชฟแล้วเป็นเชฟแล้ว เป็นเชฟเป็นเชฟ ล้างมือก่อน มีดบอก เอาไป ใส่ไปเลยใส่ไปเลย
เอาเลย
อันนี้แล้วกัน รอสิบหกนาทีในระหว่างนั้นเราไปทอดกันดีกว่า
หนูหมูแค่นี้
ไปกันเถอะ
ทำอะไรอ่ะ
หาของกิน
รอบสอง
มีอะไรกินบ้างวะ
โอ้ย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 
อะไรอ่ะ อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยมึงแย่งของไว้กินเหรอ
ไม่มีอะไร
คนในตระกูลกูมองอยู่นะเว้ย นามา เฮ้ย ของกู
มาหมูทอดกันเถอะ
เปิดแก๊สเปิดแก๊ส
มันแก่แล้ว โอ้ยยังน่าไม่อายไอ้สัตว์ เห็ดแม่ ของในตู้เย็นเขาไอเด็กเหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้แอนมึงแย่งโดเรมอนกินอ่ะ โดนนะเว้ย
โดเรมอนขอด้วย
โนบิตะโดนแย่งกิน อ๋อ
ตรงนี้ครับ มันคือการทอด เรากำลังจะทอดแฮมเบอร์กนะครับ
เฮ้ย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  โอ้ยน่ารับประทาน ขนาดยังไม่เสร็จอันนี้
ยังไม่เสร็จ
ริกกี้อาร์
อุ้ย
เฮ้ย อุ้ยโว้
เอ้ยกูจะโยนกูจะโยน
โอ้โหโคตรไหม้เลยเฮีย
ขอจานหน่อย
จานอ้าว จาน
เอามาให้แม่
คุยไปล้าง
แง่
เอาไข่เลยไข่มาทำอะไร เอาไข่ แล้วมันมันเล็กจังอะมันมันดำด้วยอะมันมันเหมือนเจ้าของคนทำเลย มันมันเหมือนมึงเลยอะ ของกายอยู่เตรียมพร้อมไง
เออพวกกูออกกำลังกายอยู่
ร้อนปะร้อนปะ
ร้อน
ร้อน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 อยู่
นี่นะอันนี้ไอ้หม้อหม้อเตาได้นะฮะ
อันนี้เป็นอบนะครับ
อันนี้ ผ่านมาแล้วฮะเดี๋ยวชิมดูนะฮะ เมื่อกี้ไอ้ยี่ชิมแล้วร้อน
ร้อนนะ
โง่ไงไม่ไม่เป่าไอ้เหี้ย
ร้อนร้อนสัตว์ร้อนสัตว์อร่อยอยู่อร่อยอยู่
นี่หอมอ่ะ
เฮียอร่อย
เฮ้ยร้อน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 
อร่อยไหม
เอากล้องไปนู่นต่อ
อันนี้เรากำลังอบไอ้น้ำนะครับให้หมูสุก ไม่งั้นหูดับ อันนี้อันนั้นเวอร์ชันทอดครับ ดำ อันนี้แบบอุ่น
โอ้เปล่า
มาทอดครับมาทอด
มันได้ปะเนี่ย วางไว้เนี่ย
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถือไว้ก่อนถือไว้เลย
วางวางไว้
วู
โอ้ยน้ำมันหยดไอ้เหี้ย
สีมันสวยมากครับ
วางไว้ตรงนี้สิว้าวโอลีมาม่า this is look delicious as hell man เฮ้ย กูให้คุณถ่ายกูให้กูกูให้มึงถ่ายไม่ได้ให้มายืนริมน้ำเล่นไอ้เหี้ย
กันเนี่ยถ่ายถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ ไม่ทำน้ำให้ไงทำน้ำซุป
อ๋อ
ไอ้สัตว์
ฮะ
ขนาดไม่มีหัวหอม
เฮ้ยมึงกูไปกินนี่ไป
อ่ะลอง ไอวัน มันก็อร่อยนะ
อืมอืมอืม
อืม ถึงเครื่องถึงเครื่อง
เอาไปถ่ายสิ เอ้ยทำอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกนะ
อ๋อ
ครับ
จริง
ว้าว จะทำซุปมิโซะได้หรอ
ทำไงวะคุณไม่สด
เฮ้ยกูทำเป็น
เดี๋ยวมึงจัดการเรื่องหมูไปเดี๋ยวโฟสไอ้โฟสทำให้
ทำไม่เป็นหรอก
อ้าวไอสัตว์ไม่ได้ทำเป็นเฮีย
เห็นว่าเห็นในกรบอกว่า เอ่อทำกับไมโครเวฟได้นั้นผมก็จะทำตามมาแล้วกันนะ ถ้า ทำแล้วไม่ถูกใจใครก็
เรื่องของ
หรือต้องเยอะอีก
เออเยอะไปด้วยซ้ำ
อ่าไป งั้นสองถ้วยแล้วกัน
อะไรวะ
คนรับใช้เอาไปทิ้งดิ
กูเจ้าบ้านไอ้สัส
ยังกินอยู่ยังกินอยู่
อือหือ แม่งอร่อยสัตว์
เอาปิ้วปิ้วปิ้ว
อะไรวะหมูกระเทียม
แม่งอร่อยจริงว่ะเฮีย แม่งต้องใส่อีกว่ะของจริง
อะไรอร่อยวะ อะไรอร่อยอ่ะ มึงใส่อะไรอ่ะ
ไม่ต้อง ไม่ต้อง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 
เฮ้ยกูเห็นนะเว้ย อ๋อแล้วไปแล้วไป ขอบคุณครับ
โอ้ยได้แล้วครับ
แม่งชิมซุปแล้ว เป็นไง อุ้ย พี่จ๋า ดูอีกรอบนะแม่งไม่ร้อน เสียงลมแม่งเข้าใหม่อร่อยเหาะแน่นอนไอ้เหี้ย
โอเคไข่ขาว อ๋อทำเป็นไข่ดาว คุณดูอยากกินไข่อะไรครับ
ไม่เล่นอีกนะ
เซ็งว่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ควันขึ้นเลย
ควันข้างหลัง ควันหายควายหัน
อะไรของมึง
ช่วยกูล้างด้วยนะ ช่วยกูล้างจานด้วยนะ นี่นะ ต่อไปถ่ายบ้านได้ป้าง
นะทุกคนนะช่วยล้างจานด้วยนะเว้ยมันบอกแล้วนะอย่าลืมนะพวกมึงอ่ะต้องห้วยไร่ นี่นะฮะโอ้โหเฮียน่าแดกชิบหายเลยว่ะ อุ้ย อุ้ยทุกคน มันน่าแดกมากเลยอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยพี่จ๋า
พี่เจ๋อ
เฮ้ยมันต้องพี่จ๋า
พี่จ๋า น้ำจะแตก
น้ำจะแตกไม่ให้แตก ไม่ไหวแล้วเออเออเออ กูพอตัดเอาคิน เล่นเยอะคินไอ้เหี้ย
ไข่ข้าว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 
เฮ้ย มายังไง ไอ้เหี้ยเพื่อนมันหายไปไหนวะไอ้สัส มันมีทุกเวอร์ชันเลยนี่หว่าไอ้เหี้ย ไข่ขาวแบบไข่แดงสุกไข่แดงไม่สุกไม่มีไข่แดง อืมช้อนมึงนะอันนี้ไม่ใช้ได้แหละมา เออกล้องมุมสูงถ่ายตอนแดกเหมือนเดิม ดีมาก
เฮียนายผมไม่บอกแค่ทำงาน
อืมเออเนี่ย แม่งโคตรอร่อยเลยสัตว์
น้องบูมา
อร่อยมากทุกคน อ่ะเหมือนคลิปแรกนะไม่มีอะไรมาก ขอตัวไปกินก่อน หิวสัตว์
อันนั้นดูอะไรอะดูอะไร
ไม่มีแล้วครับ
อ๋อไม่มีอะไร
เจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบาย
ไป
บ๊ายบาย เจอกัน อี พี สามที่บ้านไอ้เฮียนี่